สวัสดีครับก็มาพบกับช่อง TOYTOGRAPH ที่วันนี้จะมาทำการรีวิว Kamen Rider Revice DX Rolling White Stamp สำหรับ White Stamp ชิ้นนี้ก็เป็นของ Kamen Rider Revice ที่จะทำให้เขาใช้ร่างฟอร์มใหม่ได้ในชื่อว่า Kamen Rider Jack Revice แล้วเราก็มาลองเริ่มดูกันเลย ในส่วนหน้ากล่องก็จะเป็นรูปของ Kamen Rider Jack Revice Rolling White Stamp ด้านข้าง ด้านบน และด้านหลังก็จะเป็นวิธีการเล่นคร่าวๆ และนี่ก็คือ Rolling White Stamp White Stamp ที่มาในรูปแบบของสนับมือ body ก็จะเป็นพลาสติกสีดำเคลียร์ใส ลวดลายด้านหน้าก็จะเป็นสีที่เลอะออกมา ด้านในก็จะเป็นตาของ Vice ด้านข้างก็จะมีปุ่มกดสำหรับการเล่นเสียง ลูกกลิ้งก็มีรอยสีเลอะเช่นกัน ซึ่งก็สามารถหมุนได้ ด้านบนก็จะมีช่องสำหรับการ scan White Stamp ด้านล่างสัญลักษณ์ของ White Stamp ชิ้นนี้ และ detail ในส่วนด้านหลัง แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกับ White Stamp แบบปกติดูบ้าง ก็ใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ ถ้ากดค้างก็จะเป็นการเล่นบทพูดของ Vice ซึ่งจะมีด้วยกัน 4 บท
お前の体は俺っちのもの。裏切りは悪魔の得意技だ。変身しようぜ。
แล้วก็มาลองแปลงร่างกันดูเลย
変身しようぜ。
และนี่ก็เป็นเสียงในการแปลงร่างเป็น Kamen Rider Jack Revice สำหรับเสียง Standby ก็จะมีเสียงของ Vice เพิ่มขึ้นมา ในส่วนคำบรรยายก็คือ Vice Up หนาแน่น แย่งชิง ดำทะมึน Kamen Rider Revice Vice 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 และในส่วนของท่าไม้ตาย ท่าแรกก็คือ Rolling Stamping Finish และท่าที่ 2 ท่าไม้ตาย Remix ท่า Remix ก็จะมีคำว่านูรินูริเพิ่มขึ้นมาสำหรับคำว่านูรินูริเป็นเสียงเอฟเฟกต์ของการเคลื่อนไหวของของเหลว ซึ่งก็เป็นจุดเด่นของร่างฟอร์มนี้นั่นเอง แล้วก็ต่อด้วย Knuckle Up ท่าไม้ตาย Rolling Going Drawing และท่าที่ 3 ก็คือการใช้ Rolling White Stamp โจมตี สำหรับคำบรรยายก็ยังคงเหมือนเดิม และท่าไม้ตายที่ 4 Rider Punch ก็ทำได้โดยการหมุนลูกกลิ้ง 3 ครั้งติดกัน และท่าไม้ตายที่ 5 การใช้พลังของ White Stamp ต่างๆ ก็จะเป็นชื่อของ White Stamp Energy Painting Finish ซึ่งการ scan White Stamp แต่ละชิ้นก็จะได้สีของไฟที่แตกต่างกัน สำหรับการ scan ก็ทำได้ทีละชิ้นเท่านั้น ส่วนการใช้ท่าไม้ตายบนบาริสเล็กซ์ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะ Rolling White Stamp มีขนาดใหญ่เกินไปสำหรับการ
新しいリバイスをご覧あれ。
scan ก็ทำได้ทีละชิ้นเท่านั้น ส่วนการใช้ท่าไม้ตายบนบาริสเล็กซ์ก็ไม่สามารถทำได้ เพราะ Rolling White Stamp มีขนาดใหญ่เกินไป
新しいリバイスをご覧あれ。
必殺承認。ダークネスフィニッシュ。
ローリング。
必殺承認。
ローリング。
ジャスティスフィニッシュ。
裏切りは悪魔の得意技だ。変身しようぜ。
และนี่ก็เป็นลูกเล่นของ DX Rolling White Stamp ที่คราวนี้มาแบบเต็มไม้เต็มมือเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างชอบ เพราะมีไฟ มีเสียงของ Vice และถ้าจะเอามาเล่นในโหมดอาวุธ ก็ไม่ได้ดูเล็กเกินไป เมื่อเทียบกับอาวุธประเภทดาบ แต่ White Stamp ตัวนี้ก็มีจุดที่น่าเสียดายอยู่ ก็คือตัวบทพูดของ Vice ผมก็อยากให้มีเสียงหัวเราะของ Vice ด้วยนะครับ จะได้ดู dark ๆขึ้นมาหน่อย และการ scan White Stamp ถ้าสามารถ scan ได้หลายชิ้นพร้อมกัน ก็น่าจะดูน่าสนใจกว่านี้สำหรับ Rolling White Stamp ก็นับได้ว่าเป็นหนึ่งในร่างหลักของ Kamen Rider Revice แต่จะได้ใช้นานไหม ก็คงต้องบอกว่าน่าจะประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ยังไงก็ลองพิจารณากันดู ถ้าชอบก็สะสม ถ้าไม่ชอบดูรีวิวแล้วก็ผ่านไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ